ครับก็ ปักเบ็ดปลากรายนะครับโดนนะครับ แต่ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ คือไซส์แต่ไซส์น่าจะไซส์โลนะครับตัวนี้ เป็นปลากรายนะครับ ปลากราย ไซส์โลนะครับตัวนี้ โดนนะครับ ปลากรายนะครับ โอ้ไซส์สวยๆนะครับเนี่ย ประมาณไซส์โลนะครับตัวนี้ ก็ปักเป็นเหยื่อลูกปลาหมอนะครับ ไซส์สวยเลยครับ ก็ ไซส์สวยครับตัวนี้ เป็นปลากรายนะครับ โอ้ หมาแล้วครับนั่นนะ ปลากราย ก็ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็พอได้ลาบนะครับไซส์นี้ ก็ สวยอยู่ครับสวยอยู่ สวยอยู่เป็นเบ็ดคันไม้นะไม้ไผ่นะครับขนาดใหญ่นะครับเบ็ด เบอร์15นะครับเบ็ด ใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้เราก็จะ เอาปลา <laughs> ทิ้งไว้ก่อนครับ เอาโยนทิ้งไว้ก่อน ดูวิธีการปักนะครับ ก็จะ ใส่เป็น เหยื่อคือเป็นลูกปลาหมอนะครับนี่ ปักไปเลยครับเกี่ยวไปเลย เกี่ยวหลังนะครับ เกี่ยวหลังนะครับ แต่เราจะไม่เกี่ยวลึกนะครับเพราะว่า จะทำให้ปลาช้ำนะครับปลาตายนะครับ ก็ ปักลงไปแบบนี้นะครับ ปักลงไปนะครับ ให้ลูกปลามันวิ่งครับ อย่าลืมมัดไว้ด้วยนะครับเนี่ย เผื่อโดนไอ้เท้านะครับ เท้าคือมันจะลากไปเลยนะครับ ไปพัน ตอไม้นะครับ ต้องผูกไว้ด้วยนะครับ หารากไม้ ผูกไว้นะครับ ให้มันลอยอย่างนี้นะครับ ครับโอเคครับไปดูหลังต่อไปครับ